สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยุ้ยก็ขอพามารับชมเจ้ากระบะ Extender Giant Cab ของเราคันนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัว พิเศษนะคะ ซึ่งตอนนี้ราคาเราเหลือเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสีขาวนะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งเจ้าตัว S Sporty ค่ะ ให้กระจังหน้าดุดันแบบนี้นะคะ รับกับตัวสีรถเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวที่ครอบกระจกสีดำนะคะ ให้ความเป็น ขาวดำเหมือนเนาะดุดันมีลายเส้นสีแดงด้วยนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ นอกจากราคาพิเศษที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตามที่วิได้แจ้งไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย เรายังมีของแถมจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งการจัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ roll bar หรือ ล้อแม็กต่างๆนะคะ เราก็มีโปรโมชั่นให้เป็นที่เรียบร้อย ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถทัก inbox หรือโทรมาหาน้องยุ้ยได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก ห้า สาม สี่ วันนี้ไม่เจอหน้ากันนะคะ ดูรถกันไปก่อนจ้า